แชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แชร์ไปด่วนๆครับ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเจอกับเงินล้านฟังไม่ผิดครับเงินล้านที่หาง่ายจากบ้านทุกท่านครับบางคนเฮ้ยแบงค์ที่บ้านพี่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านพี่เอามาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านที่ร้านแบงค์ได้ไหมมาได้เลยนะครับฟังนะ FC ท่านใดที่เป็น FC ของแบงค์ตัวจริงนะครับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณประเมินราคาฟรีย้ำนะแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรคุณจำคำผมไว้นะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดที่เห็นคลิปนี้เห็นไลฟ์นี้คุณจงแชร์ครับเพราะคุณเห็นแบงค์เข็มเพ็ชรตัวจริงนะครับประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่าบัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากทักทายฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์วันนี้ครับผมมีธนบัตร นะครับที่เป็นธนบัตรที่หลายๆคนมีและผมรับซื้อใบละ 2,000 ถึงใบละ 3,000 บาทมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยแบงค์แบบนี้สามารถขายได้เฮ้ยแบงค์แบบนี้สามารถแปลเปรียบเป็นเงินได้ใครที่ดูอยู่ผมฝากหน่อยได้ไหมผมขอไลค์รัวๆคนละ3ทีและขอคนละ1แชร์ นะครับไม่ว่าคุณจะดูทาง Facebook YouTube TikTok นะครับขอคนละ1แชร์ก่อนและขอไลค์รัวๆด้วยสวัสดีครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วทักทายผมหน่อยฮะสวัสดีครับอ่ะพี่มาใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์สวัสดีเจลินดาร้อยไร่ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอย่างที่แบงค์บอกครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่วันนี้คุณได้สิทธิ์นั้นสวัสดีพี่แมนครับ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าของพวกนี้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ของพวกนี้สามารถขายได้และบางคนรับเงินสดกลับบ้านเยอะโคตรเยอะใครดูอยู่ขอคนละ3แชร์ครับไปเดี๋ยวเราจะไปกันวันนี้นะครับเดี๋ยวแบงค์ <coughs> ขออภัยนะครับเสียงชัดไหมเนี่ย ภาพเสียงชัดเจนไหมครับพิมพ์บอกกันหน่อยได้ไหมเสียงชัดไหมเอ่ยพี่จ๋าบอกหน่อยนะเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชัดพิมพ์ชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้ผมหน่อยสวัสดีน้องเหมียวราชวัฒน์นะครับสวัสดีครับนะครับเอาใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ก่อนสิ สวัสดีพี่คนรักพระเครื่องนะครับพี่แดงชัดมากขอบคุณครับชัดใช่ไหม ชัดใช่ไหมอ่ะชัดเจนนะครับขอบพระคุณครับอ่ะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน นะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนวันนี้ใครแชร์ รวย ต้องบอกเลยเพราะว่าของพวกเนี้ยพี่บางคนน่ะมีโคตรเยอะเลยนะผมบอกให้แล้วก็วางโดยที่ไม่รู้คุณค่า นะครับวางโดยที่คุณไม่รู้คุณค่าว่าเฮ้ยของแบบนี้มันขายได้จริงสวัสดีคุณอภินันท์ครับสวัสดีพี่ต้อมครับอ้าวหูยขอไลค์รัวๆกราบงามๆครับป่ะเรามาดูครับนี่พี่จ๋าที่ทุกคนเห็นตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะพระเครื่อง พระถาดนี้ถึงแม้ราคาจะไม่ได้สูงมาก ถามว่าเฮ้ยแบงค์ทำไมวันนี้เอาพระที่ราคาไม่สูงมาให้พี่ๆดูมาให้ FC ดูผมบอกเลยครับที่วันนี้หยิบถาดนี้มาผมตั้งใจฮะ ผมตั้งใจครับเพื่อจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ของพวกนี้ สามารถแปลเปรียบเป็นเงินได้เพิ่มเสียงดังหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแม่ FC บอก นะครับเพิ่มเสียงแล้วครับนะครับขอบพระคุณครับเจลินดาบอกชัดเจนนะพี่ฟังนะวันนี้ที่ผมหยิบถาดพระถาดนี้มา เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า พี่พระเครื่อง ถึงแม้จะเป็นราคาหลักร้อย คุณเอามาเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้พระเครื่อง มีราคาหลักพันองค์ละพันองค์ละ 2,000 องค์ละ 3,000 บางที่ไม่เช่า บางที่ไม่เช่าเพราะอะไรรู้ป่ะบางที่จะหาแต่พระที่มันมีราคาแพงๆและพระย่อยเขาไม่เช่าผมบอกเลยนะพี่มีพระย่อย มีพระองค์หลักร้อยอ่ะแล้วอยากปล่อยคุณหยิบมาหาแบงค์ บอกเลยคุณหยิบของคุณและคุณเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาที่ย่าน พระ100ผมก็ซื้อ พระ1,000ก็ซื้อพระ 1,000,000ผมก็ซื้อนี่เดี๋ยวให้ดูอะไรนี่เพิ่งซื้อเหรียญนี่มานี่พี่ดูนี่ ไม่โกหกจะไปโกหกกันทำไมนี่พี่ดูนี่ พี่รู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพอหยิบก็จะหาว่าอวดตัวอวดตนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย พี่รู้ไหมหลวงปู่ทวดแบบนี้ องค์ละเท่าไหร่ เนี่ย คุณมีแบบเนี้ยองค์ละ 300,000คุณมีคุณหยิบมา แล้วมาเช็คที่ร้านเนี่ยแบบเนี้ย 300,000เนี่ย เตารีดหลวงปู่ทวด นะครับสวัสดีพี่สุรักษ์ครับใครที่ดูอยู่นะและที่บ้านมีพระเครื่องอยากจะปล่อย คุณติดต่อเรามาครับ TikTok ขอไลค์รัวๆด้วยครับ นะครับอ่ะ วันนี้แบงค์หยิบพระหลักร้อยพระหลักพันพระ 5,000 มาให้ทุกคนได้ดูว่าพระแบบนี้สามารถขายได้และหลายๆคนครับ ที่บ้านมีพระเครื่องอยู่จริงป่ะ จริงไหมสวัสดีพี่ธนิดาครับ <coughs> พี่ตาบอกมีเยอะเลยเอ้า นะครับส่งมาเป็น10 ครั้งแล้วนะครับขอ ID Line หน่อย ID Line พี่จ๋าฟังนะใครมีกระดาษปากกาเตรียมจด แต่ถ้าคุณไม่จดคุณไปดูที่หน้าโปรไฟล์อ่ะจดนะ A วงกลมหรือว่าตัว at BANK 0840721303 ฟังนะครับ BANK 0840721303 เนี่ยคุณแอดตรงนี้แล้วคุณส่งมานะครับส่งมาและมารับเงิน พี่เช็คฟรี บอกเลยนะพระเครื่อง พระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระกล่อง เช็คพระฟรี ไอ้นี้ปุ๊บแล้วคุณมารับเงินเลย ผมพูดถูกป่ะคุณเช็คพระฟรีพอคุณดูปุ๊บผมดูถูกใจคุณรับเงินกลับบ้านบางบ้านรับเงินเป็นล้านนะครับ ผมบอกเลยนะบางบ้านรับเงินเป็นล้านนะครับ ผมพูดถูกไหมมีคนมีของพวกนี้เยอะอ่ะและทุกคนดูนี่ วันนี้ครับที่หยิบพระมาให้ทุกคนได้ดู ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของ EP นี้ ไอ EP เนี้ยเมื่อวานน่ะพี่จำได้ไหม <coughs> ผมบอกว่า แบงค์5 บาทผมรับซื้อ 300,000 แบงค์5 บาทนะผมรับซื้อ 300,000 พี่ไปดูเนี่ยผมโดนด่าเต็มเลย ผมโดนด่าเต็มเลยพี่เขาบอกว่าไงว่าไอ้แบงค์แม่งซื้อมึงจะซื้อไปทำหาอะไรวะ 300,000 400,000 มึงจะซื้อไปทำอะไรวะหลายแสน ผมบอกพวกพี่ๆเลยครับหากพวกพี่ๆมีของแบบนี้ หากพวกพี่ๆมีตามที่ผมรับซื้อ คุณเอามาขายผมได้เลย ส่งไปหลายครั้งแล้วไม่ตอบส่งใหม่สิครับไลน์เข้าวัน 4-5 หมื่นฮะ ไลน์เข้าวัน 4-5 หมื่นใจเย็นๆครับนี่แล้วคุณดูนี่ ไอ้แบงค์5 บาทใบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย สภาพใหม่ๆใบละ 300,000 สภาพใหม่ๆใบละ 300,000 ยังยืนยันเหมือนเดิม คุณมีคุณเอามาขายเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมและ บางอย่าง พี่แบงค์ใหม่ไม่ค่อยดัง ดังเนาะดังดังใช่ไหมดังพิมพ์ดังให้ผมหน่อยนะ หลอนไปหมดแล้วเนี่ยและบางอย่างครับ มันมีการเล่นหามาอย่างช้านานมันไม่ใช่ผมมานั่งมโนเองอ่ะคุณดูนี่นี่ แบงค์70 บาท ใบละ 2,000 อ่ะคุณดูนะแบงค์100ด้านหลังประเทศ ใบละ 2,000 แบงค์500พระราชินีใบละ 2,500 อ่ะคุณดูนี่ แบงค์100พระราชินีแนวตั้งใบละ 2,000 เนี่ย100พระเทพใบละ 2,500ไอ้ใบละ 2,000 100หลังรอ10ใบละ 2,000 ธนบัตรสวัสดีจันเบลล่าบุรีครับธนบัตรพวกนี้ที่มันมีราคาคุณฟังนะ มันไม่ใช่ธนบัตรแบบธรรมดาที่ ใครก็เจอ พูดแบบนี้ดีกว่า มันไม่ใช่แบบธรรมดาที่นั่งมโนเองว่าใครก็เจอสวัสดีเจโบซอย8อ่ะ ใครก็เจอนี่แล้วคุณดูนะธนบัตรแบบนี้ มันที่มันขายได้มันจะต้องมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างคุณเห็นไหมปรากฏอยู่บนธนบัตร แบบธรรมดาไม่ซื้อแบบธรรมดาเอาไปใช้เลยเนี่ยพี่ดูนี่อ่ะ ใครเห็นตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างพิมพ์เห็นให้ผมหน่อย เนี่ย เห็นไหม มันจะมีตัวอักษรสีแดงปรากฏอยู่บนธนบัตร คุณพบเจอแบบนี้คุณเอามาขายได้ใครดูอยู่สวัสดีเสียนิก สวัสดีจารย์เบนราชบุรีนะครับใครดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย ยืนยันให้หน่อยแบงค์รับซื้อแต่แบงค์ตัวอย่างนะแบบธรรมดาแบงค์ไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ย70ดูดิหลายๆคนมีอยู่ หลายๆคนมีอยู่แต่สวัสดีน้องธีรพลครับหลายๆคนไม่เข้าใจ นี่ดูตรงนี้ และชี้แจงหน่อย <coughs> ตอนนี้ครับ ตอนนี้ฮะ มี FC เราโดนหลอกผมก็งงเหมือนกันเมื่อวานโดนหลอกคนเดียวเท่าไหร่ 60,000 โอ้โหมันจะโดนหลอกมันจะโดนหลอกอะไรถึงขนาดนั้น 60,000 โทรมาแจ้งผมผมบอกเฮ้ยพี่ไปแจ้งความเลย ส่วนมากคนที่มีปัญหาพี่แมนบอกคนคือคนที่ดูไลฟ์ไม่จบแล้วก็ถูกหลอกโหกราบขอบคุณพี่แมนครับ กราบขอบคุณพี่แมนครับก็ อยากจะพูดแบบนี้ อยากจะพูดแบบนี้แต่มิกล้า นะครับตอนนี้มีคนโดนหลอกเยอะมาก นะครับให้โอนเงินค่าบัตรรับประกันบัตรรับรองพี่คนมาที่ร้านเนี่ยตอนเนี้ย บ่นเป็นเสียงเดียวกันพูดเป็นเสียงเดียวกัน ทำไมคนเยอะ ที่ร้านผมซื้อดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่ร้านเยอะเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ 30% โดนโจรหลอกมา 30% ทักคุยกับโจร นี่ผมทำสถิติไว้หมดเลยนะทักคุยกับโจร คุณไม่ต้องคิดอะไรอ่ะใครที่ตีของ500,000 700,000 800,000 ล้านหนึ่ง โดยที่ส่งรูปไปปุ๊บแล้วแม่งตีกลับมาเลยอ่ะ พวกนี้โจร บอกเลยนะไอ้ตี700,000 800,000 ล้านหนึ่ง2 ล้านเนี่ย คุณอย่าไปไว้ใจ คุณเอาหยิบของแล้วคุณเดินทางมาพอคุณบอกว่าคุณจะมาที่ร้านมันไม่คุยกับคุณแล้ว อาจารย์เบนซ์บอกว่าแบบตัวอย่างหายากถ้าเจอหาพี่แบงค์ได้เลยครับใช่ครับ แบบตัวอย่างหายากแต่โดยปกติทั่วไปที่มันเจอที่พวกกันพวกเราเจอกันเนี่ย มันเป็นแบงค์70แบบธรรมดามันเป็นแบงค์ร้อยพระเทพแบบธรรมดาเนี่ยเป็นร้อยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แบบธรรมดาน้องธีรพลสวัสดีครับ2ช่องทางเลย นี่ แบบธรรมดาเนี่ยใบหนึ่งอยู่ประมาณ105 บาท110 บาท115 บาท คุณคิดว่า อย่าให้ผมพูดเลยพี่ผมพูดจริงไอสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ย สิ่งที่ผมมารับซื้อเป็นสิ่งที่ผมรับซื้อจริงเนี่ยพี่ดูเด็แบงค์พันเนี่ยแบงค์พันรอ8เนี่ยใหม่ๆใบละ500,000เก่าๆเหลือใบละ 3,000 ขาดแบบเนี้ย 3,000 4,000 เนี่ยอย่างเงี้ยใหม่ๆใบละ500,000อย่างเงี้ยใหม่ๆใบละ300,000 คุณมีคุณหยิบมาเลยครับผมบอกเลยนะคุณมีคุณหยิบมาเลยและคุณมารับเงินสดพี่ พระเครื่องเนี่ยผมซื้อเนี่ยเยอะมาก เหรียญเก่าแบงค์เก่าซื้อเยอะมากเยอะจนที่ว่า เฮ้ยแบงค์ซื้อเหรอแบบเนี้ยซื้อเหรอผมบอกเลยนะครับคุณมีแบงค์ต่างประเทศ <coughs> ที่มันยกเลิก ไม่สามารถแลกค่าที่ธนาคารได้อ่ะคุณฟังนะแบงค์ต่างประเทศ หากของคุณชำรุด หากของคุณมีรอยปากกาหากของคุณมีรอยฉีกเล็กน้อย ไม่สามารถแลกเงินได้นะครับ บอกเลยไม่สามารถแลกเงินได้นะครับ สวัสดีพี่นพดลครับสวัสดีพี่กิ๊กหนองพับครับ TikTok ขอไลค์รัวๆหน่อยนะครับพี่จริงๆแบงค์ต่างประเทศเนี่ยซื้อทุกวันนะวันละ 5,000 วันละหมื่นวันละ 20,000 เนี่ยพี่บางใบผมซื้อมาสะสมบางใบเนี่ยมันมีราคามากกว่าที่พวกพี่ๆคิดมันดีกว่าพี่เอาไปวางทิ้งไว้โดยที่พวกพี่ๆไม่รู้คุณค่า สวัสดีพี่สุภาวดียงยศจากขนอมครับร้านเปิดวันไหนบ้างร้านเปิดทุกวันครับ FC ท่านใดที่จะมาหาแบงค์เข็มเพชรคุณฟังผมนะ จะมาหาแบงค์เข็มเพชร ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน บัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิว ค่าภาษีค่าอะไรก็ไม่ต้องเสีย บาทเดียวสลึงเดียวก็อย่าไปเสียให้กับโจรโดยเด็ดขาด เก็บเงินของคุณไว้ครับคุณลองเล่นๆอ่ะพี่ๆฟังผมนะใครที่เจอเพจโจรมิจฉาชีพคุณหยิบแบงค์20 บาทแบบเนี้ย ที่เราใช้อ่ะในกระเป๋าเนี่ยหรือว่าแบงค์อะไรก็ได้ ลองถ่ายส่งไป หยิบเหรียญบาทในกระเป๋านะลองถ่ายส่งไปโจรมาตีคำแรกเลยว่า700,000 800,000 500,000 600,000สวัสดีพี่ชาวลิตครับมันตีแบบนี้เลย เพื่ออะไรรู้ป่ะพอคุณโอ๊ยเห็นแล้วโอ้ยแบงค์700,000 800,000อยากขายใช่ป่ะเอามา700อยากขายเอามา800ขั้นแรกก่อนแล้วมันก็เก็บคุณเป็นขั้นกระไดขั้นกระไดขั้นกระไดตามสูตรของพวกมัน คุณฟังคำแบงค์นะครับอย่าไปโอนพอโอนเสร็จมาถึงที่ร้านมาโวยวายที่ร้านเอ้ยฉันเนี่ย อุตส่าห์เดินทางมาไอ้คำว่าอุตส่าห์เนี่ย ผมได้ยินทุกวัน เอาตรงๆครับฉันอุตส่าห์เดินทางมา ไอ้คำว่าอุตส่าห์เนี่ย เนาะ ผมก็ ใช้เวลาดูของพี่เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่ามาแล้วขายไม่ได้เอ้ยแบงค์พี่มาแล้วทำไมขายไม่ได้พี่ไม่มองโต๊ะข้างๆครับอีก5โต๊ะทำไมเขาขายได้ อีกไอ้ที่เหลืออีก3โต๊ะทำไมเขารับเงิน 5,000 10,000 20,000 30,000อ่ะ ลองครับคุณเชื่อผมเปิดใจฮะเอาใจของเราเนี่ยเปิดออกมานะครับและลองดูเฮ้ยไอ้ที่ไอ้แบงค์มันซื้อไอ้ที่ไอ้นู่นมันซื้อไอ้นี่มันซื้อเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันมีโอกาสที่จะขายได้ไหม โลภไม่รู้เรื่องก็เป็นเหยื่อต่อไปฮะจริงครับอาจารย์เบลล่าบุรีบอกครับผมไม่ค่อยอยากพูดคำพวกนี้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเป็นการซ้ำเติมลูกค้า มันเป็นการที่ว่าเอ้ยแบงค์ทำไมคุณไม่ดูแลลูกพี่ ผมแทบจะกราบแล้วนะเอาตรงๆนะลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเพราะถือว่าท่านทุกท่านเมตตา ที่มาหาผม วันก่อนใครดูไลฟ์บ้างที่ลูกค้าเฟี้ยงโยนเหรียญใส่ผมอะ มีใครดูอยู่บ้างใครดูพิมพ์ดูให้ผมหน่อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอะ ใครดูอยู่บ้าง เงินร้อยแลกแสนมีไหนมี พี่แมนมีครับ เงินร้อยแลกแสนมีที่ไหนพี่5 บาทแลก300,000เนี่ย5 บาทแลก300,000อะใครดูพี่อ้อยใจบอกดู พี่วันนั้นน่ะ ไอตัวส่วนตัวผมอะ ผมก็ไม่ได้นี่หรอกครับ ผมพูดเลยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกกับลูกค้าทุกคนคนมาที่ร้าน มีครบอาจารย์เบนซ์บอกว่าดูแล้วขึ้นแทน คนมาที่ร้านเนี่ยมีครบร้อยพ่อพันแม่พี่ฟังนะเนี่ยเขามาถึงเขาทำเงี้ย เฮ้ยแบงค์อันนี้ซื้อไหม เป็นพี่พี่คิดไงเนี่ยหยิบเหรียญมาแล้วอย่างเงี้ย เป็นพี่พี่ทำไง หน้าผมชาเลยนะวันนั้นน่ะ หน้าผมชาเลยแต่ ผมพูดจริงนะเป็นสมัยก่อนเนี่ย อารมณ์มันไปแล้วแต่ตอนเนี้ย มันไม่ได้แล้ว นะครับพี่คนเราอะอยู่ด้วยกันคนเราผมทำงานผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีผมไม่เคยไปดูถูกศักดิ์ศรีพวกคุณผมไม่เคยไปดูถูก จะบอกว่าไงอะ พี่ผมพูดจริงนะผมอะ ทำได้มากกว่าที่คิดอะแต่ ผมไม่ทำคำพูดของผมทุกคำพี่ลองดูสวัสดีพี่วุฒิครับพี่ลองดูทุกคำทุกไลฟ์ฮะ มีแต่คำว่าพี่อ่ะพี่ดูผมคุยกับลูกค้าเวลาพี่ชาย คุณป้าคุณอาคุณลุง เรียกคุณทุกคำเรียกพี่ทุกคำแต่คุณมาทำแบบนี้ใส่ผมอะเนี่ย ไอ้ดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมมันถึงขายไม่ได้ เป็นพี่พี่ดูไหม เป็นพี่พี่ดูไหม ผมไม่ดูให้ผมบอกเลยนะครับ จะบอกว่าไงอะกิริยามารยาท ผมเนี่ย ถูกสั่งสอนมานะครับถูกสั่งสอนมาให้ดูแลลูกค้าอย่างดี ผมไม่เคยปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้ ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้มาถึงที่ร้านมาบ่นมาด่ามีทุกอย่างบนโลกใบนี้ เอาเป็นว่าพี่จ๋าผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับหลายๆท่านที่ไอ้ลูกค้าท่านเนี้ยไอ้ที่มาแล้วโยนเหรียญใส่ผมแล้วผมพูดไม่ดีไปยังไงก็กราบขอประทานอภัยนะครับ มันอดไม่ไหวจริงๆมันอดไม่ไหวจริงๆนะครับเอาเป็นว่า FC ใครที่ดูมาถึงตรงนี้กราบงามๆจากหัวใจกราบงามๆเลยครับเพียงแค่ สอนลูกชาวบ้าน น่าจะยากกว่าไม่ครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาหาผมถึงที่ร้านฟังนะครับกราบขอบพระคุณนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญ คุณเอามาเช็คที่ร้านเราได้มาเช็คฟรีประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถูกใจราคาคุณรับเงินสดกลับบ้านไปนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาไปก่อนใครดูมาถึงตรงนี้ใครเห็นคลิปนี้กราบขอบคุณขอให้คุณพระนะครับที่อยู่ในห้องนี้จะเป็นแสนแสนองค์เนี่ย คุ้มครองให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆมีโชคมีลาภรับเงินแสนรับเงินล้านทุกท่านเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ ขอบพระคุณครับขอบ